โครงการส่งคลิปทททนี้ เขาจำเป็นต้องทำไหม ทางทททออกคำสั่งหรือระเบียบมาหรืออย่างไร แปลว่าอะไรครับ แปลว่าพวกเขาเหล่านั้นตกหล่นครับ เขาไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องโครงการคลิปนี้เลยครับ วันนี้ผมจึงมาทำคลิปอธิบายรายละเอียดของโครงการนี้ว่าต้องทำอย่างไรบ้าง และมัคคุเทศก์ที่ทำคลิปส่งแล้วจะได้ผลตอบแทนอะไรนะครับ เพื่อนๆมัคคุเทศก์ครับ คลิปนี้เป็นคลิปเร่งด่วนที่ผมทำขึ้นมา เพราะว่าผมได้รับการติดต่อจากเพื่อนๆมัคคุเทศก์มาทางไลน์จำนวนหลายท่านเลยนะครับ ถามมาว่าโครงการส่งคลิปทททนี้ เขาจำเป็นต้องทำไหม ทางทททออกคำสั่งหรือระเบียบมาหรืออย่างไร แปลว่าอะไรครับ แปลว่าพวกเขาเหล่านั้นตกหล่นครับ เขาไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องโครงการคลิปนี้เลยครับ วันนี้ผมจึงมาทำคลิปอธิบายรายละเอียดของโครงการนี้ว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง และมัคคุเทศก์ที่ทำคลิปส่งแล้วจะได้ผลตอบแทนอะไรนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับสำหรับเพื่อนๆมัคคุเทศก์ที่ยังไม่ทราบข่าวเกี่ยวกับโครงการ Amazing Thailand Guide Sharing นี้นะครับ วันนี้ผมจะมาให้รายละเอียดแก่ท่าน เพื่อท่านจะได้รีบกลับไปทำคลิปส่งให้ทททนะครับ ซึ่งจะมีค่าตอบแทนคลิปละ แปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็ส่งได้ไม่เกิน สาม คลิป รวม สาม คลิปก็จะเป็นเงิน สองพันสี่ร้อย บาทครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าเงื่อนไขต่างๆมีอะไรบ้างนะครับ ไปที่เว็บไซต์ของ ที เอ ที ไกด์ แชริ่ง ดอท คอม นะครับ เขาก็จะมีกล่าวเกริ่นนำเกี่ยวกับเรื่องราวของโครงการนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูเงื่อนไขเลยดีกว่านะครับ ในเว็บนี้ก็จะมีตัวอย่างคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ ก็ท่านมีเวลาท่านก็ไปดูเองนะครับ แต่ผมจะขอแนะนำโครงการนะครับข้อแนะนำในการจัดทำวิดีโอคลิปร่วมโครงการนะครับ หนึ่ง ถ่ายคลิปเป็นภาพเคลื่อนไหวแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวง่ายๆ ตามสไตล์ของท่านเอง โดยใช้กล้องโทรศัพท์มือถือหรือกล้องวิดีโอ แล้วแต่จะสะดวกครับ ถ้าท่านมีกล้องวิดีโอจะใช้กล้องวิดีโอก็ได้นะครับ แต่แนะนำชั่วโมงนี้นะครับ ใช้กล้องมือถือเร็วและสะดวกที่สุดนะครับ จะเห็นว่าข้อแรกถ่ายคลิปภาพเคลื่อนไหวนะครับ นั่นคือช่วงแรกๆของโครงการนะครับ ปัจจุบันททท.เขา ผ่อนปรนให้สามารถใช้ภาพถ่ายมาทำคลิปได้แล้วนะครับ โอเค ข้อที่สอง ความยาวของคลิปจะต้องมีขนาดตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง นาที หนึ่งจุดห้า นี่หมายถึง หนึ่ง นาทีครึ่งนะครับ ถึง สอง นาทีนะครับ โดยต้องถ่ายทำจากสถานที่จริง เห็นไหมครับ ข้อสอง ระบุว่าสถานที่จริงภายใต้คอนเซปต์ ปัจจุบันไม่ใช่แล้วนะครับ ปัจจุบันททท.ผ่อนปรนให้ใช้ภาพถ่ายได้ครับ ข้อที่สาม ค่าตอบแทนคลิปละ แปดร้อย บาท หนึ่งคนสามารถส่งได้สูงสุด สาม คลิป หมายความว่าถ้าผ่านทั้ง สาม คลิป เราจะได้ค่าตอบแทนเป็นเงิน สองพันสี่ร้อย บาทครับ และ ทางททท.จะจ่ายค่าตอบแทนให้เพียง หกพัน คลิปแรกเท่านั้น เพราะฉะนั้นรีบทำให้เสร็จให้เร็วที่สุดแล้วรีบส่งนะครับ เพราะว่าก่อนจะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม อาจจะมีมัคคุเทศก์ทั้งหลายที่เพิ่งทราบ ข่าวนี้แล้วรีบทำส่งตัดหน้าท่านไปก่อนนะครับ นี่ก็คือเงื่อนไขเบื้องต้น วิธีการเข้าร่วมโครงการครับ ก็ไม่ยากก็ถ่ายทำคลิปให้เสร็จนะครับ แล้วก็ตามเงื่อนไขที่เขากำหนดไว้ แล้วก็มาส่ง ให้กับทางททท.นะครับ ซึ่งวิธีการส่งผมได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับ ก็ไปติดตามชมได้ในคลิปของผมนะครับ หกพัน วิดีโอคลิปแรกเท่านั้นที่จะได้รับค่าตอบแทนนะครับ คุณสมบัติ อันนี้สำคัญนะครับ คุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการ หนึ่ง ต้องเป็นมัคคุเทศก์ที่มีใบอนุญาต ประกอบ อาชีพมัคคุเทศก์ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นบัตรเงินบัตรทอง ปัจจุบันบัตรทองก็ไม่มีแล้วนะครับ บัตรเงินก็คือบัตรบรอนซ์ บัตรเงิน บัตรสีชมพู บัตรภูมิภาคต่างๆ ได้หมดครับ และที่สำคัญคือใบอนุญาตจะต้องไม่หมดอายุก่อนวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นหมายความว่าถ้าใบอนุญาตของใครหมดอายุก่อนวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และยังไม่ได้ต่อไม่มีสิทธิ์ส่งนะครับ น่าเสียดายครับ มีมัคคุเทศก์อยู่ท่านหนึ่งนะครับ ทำคลิปทำใบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พอตอนจะส่งนะครับ บัตรหมดอายุตั้งแต่เดือนห้าพฤษภาคมไม่ได้ดูเลยครับ เพราะว่าติดโควิด ก็ส่งไม่ได้นะครับ จะไปต่ออายุตอนนี้ก็ ไม่ทันแล้วครับ เพราะว่าต้องไปติดต่อที่ แจ้งวัฒนะกว่าจะเสร็จสิ้นก็อาจจะไม่ทันนะครับ เขาก็เลยถอดใจไม่ส่งไปนะครับ ตรงนี้ดูให้ดีนะครับ ทีนี้แนวทางในการทำคลิปนะครับ ก็จะต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ Seven Green Seven Green คืออะไรก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็เรื่องที่ ต้องเกี่ยวกับ อย่างที่เขาบอกตั้งแต่ต้นนะครับ ต้องเป็นการท่องเที่ยวในรูปแบบ New Normal ภายใต้คอนเซปต์การท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม ตามแนวคิด Seven Green นะครับ ถ้าจะไปดู Seven Green จริงๆนี่ก็อีกยาวแล้วครับเอาง่ายๆดีกว่าครับ พี่น้องเพื่อนๆมัคคุเทศก์ครับทำคลิปอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับ วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ สถานที่ท่องเที่ยวศิลปวัฒนธรรมแล้วเวลาพูดในคลิปพยายามโยงให้เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวให้ได้แค่นั้นจบครับ โอเคนะครับนั่นคือเงื่อนไขของการเข้าร่วมโครงการนี้นะครับถ้าท่านเป็นมัคคุเทศก์ ที่ถูกต้องมีใบอนุญาตและใบอนุญาตยังไม่หมดก่อนวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามรีบเลยครับตอนนี้ยังทันนะครับ และก็เชิญชวนทุกท่านนะครับอย่าทิ้งโอกาสนี้ไป สองพันสี่ร้อย บาทไม่มากครับแต่ยาม เดือดร้อนยามคับขันมันมีประโยชน์ครับก็ขอให้ทุกท่าน รีบทำคลิปส่งให้ทันและก็ผ่านกันทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ ก่อนที่จะจากกันไปถ้ามีคำถามหรือคอมเมนต์ใดสามารถคอมเมนต์ได้นะครับติดขัดตรงไหนสามารถไลน์เข้ามาถามได้ครับตาม ไลน์ ไอ ดี ข้างล่างนี้นะครับ ครับถึงตรงนี้ท่านก็พอจะทราบรายละเอียดของโครงการส่งคลิปให้ททท.แล้วนะครับ ยังมีเวลาเหลือนะครับวันนี้วันที่สิบสามตุลาคมอีกสิบแปดวันนะครับ ลองไปทำคลิปดูนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ทางททท.ก็อารุมอร่วยให้มากนะครับช่วงแรกๆเราอาจจะต้องไปถ่ายคลิปจากสถานที่จริงนะครับแต่ณวันนี้ททท.อนุญาตให้เราสามารถนำภาพถ่ายจากสถานที่นั้นๆมาประกอบในคลิปได้แต่ขอให้มีช่วงหนึ่งช่วงใดในคลิปนั้นมีภาพของเราอยู่ในคลิปด้วย ซึ่งควรจะเป็นภาพวิดีโอหรือภาพเคลื่อนไหวนะครับไม่ใช่ภาพนิ่งนะครับ ก็ขอเอาใจช่วยนะครับให้พี่น้องมัคคุเทศก์สามารถทำคลิปส่งได้ทันและก็ผ่านทุกคนนะครับหากท่านยังคิดว่าท่านไม่มีประสบการณ์หรือยังมืดแปดด้านคิดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ได้นะครับลองย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมทำมาแล้วจำนวนสามคลิปนะครับได้แก่ คลิปแรกนะครับก็คือทำคลิปเป็นในสิบนาทีคลิปที่สองก็คือ ลดขนาดวิดีโอไฟล์ ง่ายนิดเดียวและคลิปที่สามก็คือส่งไฟล์อย่างไรให้ผ่านนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ และคิดว่าทั้งสามคลิปนี้คงจะช่วย เพื่อนๆมัคคุเทศก์ได้ไม่มากก็น้อยนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับ อยากจะฝากให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube นี้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อ เวลาผมทำคลิปเสร็จและอัปโหลดขึ้นมาท่านจะได้รับทราบและเข้ามาติดตามรับชมได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ